ได้ของเล่นใหม่มาอืมซึ่งหลายๆคนก็อยากจะแต่งอายแชโดว์โทนม่วงอ่ะเดี๋ยวดูให้ดูก่อน อันนี้นะคะของแบรนด์ Revolution นะคะเพิ่งมาใหม่ เล่นใหญ่ไฟกระพริบได้ไหม ได้สิจ้าแต่จะแต่งอย่างไรโทนม่วงไม่ให้เวอร์จนเกินไปล่ะคะมาดามแพมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าแต่งหน้าโทนม่วงกันอย่างไร ให้สวยเวอร์ได้ผ่านเลทชาตินี้นะคะ ไปดูกันเลยจ้าไป แต่งมาอีกทีอะไม่เหมือนโดนต่อยหรอกแต่โดนตี ตอนนี้บ้านเราร้อนมาก สี่สิบ องศาคุณพระช่วยมาดามแพมทำไมไม่หนีไปต่างประเทศล่ะคะ ก็ตังก็ไม่ได้เหลือเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเราไปต่างประเทศครั้งนี้เนี่ยเราก็จะไปทำรายการอะไรนะนู่นนี่และถือว่าเป็นการพักผ่อนไปด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราทารองพื้นด้วยจีโน่แมคเครค่ะ อันนี้เบอร์ Honey นะคะ เพิ่งเปิดขวดใหม่ออกมาสิออกมาเราจะซื้อช่วงลดราคาไง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เป็นรองพื้นที่เราคิดว่ามันกันแดดค่อนข้างดีเพราะหนาในระดับหนึ่งนะคะ เราไม่ลงอะไรเลยให้ทุกคนดูเลยว่าจริงๆเนี่ยมาดามแพมเนี่ยเป็นคนหน้าแต่ก่อนแต่งหน้านะคะ ไม่ใช่ว่ามีทุนความสวยมาแต่ดั้งเดิมอ่ะนี่สังเกตไหมรอยแผลที่ว่าโดนของหล่นใส่เนี่ยหายไปแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรคะมาดามแพมใช้ตัวบำรุงผิวซีรั่มนะคะทาบำรุงไปด้วยแล้วก็รักษาผิวไปด้วยนี่ตัวนี้นะคะของยายนางเนี่ย Neo Bright Serum Whitening นะคะอ่ะตัวนี้ไปตามหากันเอาเองนะคะเออมันถือว่าใช้งานได้ happy อยู่ใครก็คือการกอดไปค่ะกอดไปค่ะเราจะให้ดูตั้งแต่แรกเลยว่าเราหน้าทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ เราก็กอดกอดไปค่ะ สังเกตได้ว่ามาดามแพมเนี่ยจะใช้รองพื้นสีนู่นสีนี่สลับสลับกันไปเพราะอะไร แต่ละช่วงแต่ละช่วงอ่ะจำได้ไหมว่าแต่ละช่วงเพราะอะไร แต่ละช่วงบางทีเนี่ยโดนหมองคล้ำจากการอดนอน หน้าแหกจากการโดนอุปกรณ์ หรือว่าสังฆทานสังฆเทินหรือว่ามีปัญหาอะไรหลายอย่างเนี่ยเราก็จะใช้รองพื้นสีเข้ม แต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนเราหน้าใสเราก็จะใช้รองพื้นที่บางๆทั้งนั้นเนี่ยถามว่าควรมีรองพื้นกับชีวิตนี้กี่ขวดคะมีไปเลยค่ะ มีให้เยอะกว่าผัวได้ก็ดี <laughs> เอาไปเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะรองพื้นก็เหมือนผัวค่ะ ยิ่งมีเยอะยิ่งสวยค่ะตายน้องคะไม่ต้องรีบหาผัวเยอะนะ พูดเล่นเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆอืมและถ้าใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยร่องลึก แล้วก็หน้าเหี่ยว เราจะแนะนำว่าให้ใช้คอนซีลเลอร์แบบชนิดน้ำนะคะ ตัวนี้ของนีคาร่าราคาประมาณร้อยกว่าบาทไม่เกินสองร้อยนะ ไม่เกินนั้นจริงๆ ส่วนอันนี้ของนานะคะอ่าใช้จะหมดแล้วนะคะ อ่าตัวนี้นะคะก็แล้วแต่จะเลือกถ้าใครเนี่ยมีปัญหาเรื่องหน้าตาโบเอยหรือว่าริ้วรอยอะไรเงี้ยถ้าใครมีปัญหาพวกนี้แนะนำว่าให้ใช้คอนซีลเลอร์ประเภทที่เป็นน้ำน้ำนะคะ เพราะว่าอะไรคะจะได้ไม่ตกค้างในรูขุมขนนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยของนีคาร่าเนี่ยจะปกปิดชัดหน่อยอะไรอย่างนี้อ่าแต้มแต้มไปค่ะอืมอืมแต้มไปค่ะไม่ต้องกลัวหมดค่ะเอาให้หน้าสะดุ้งพุ่งได้อีกค่ะ ผู้ชายเห็นตั้งแต่ร้อยเมตรเลยค่ะ เห็นแล้วไปไหนคะไปโรงพยาบาลค่ะหน้าลอยอย่างเดียวค่ะ ที่เหลือสีที่หน้าไม่มีเลย <laughs> อ่าแตะไปค่ะ ถ้าใครมีร่องน้ำหมากเนี่ยใช้สีสว่างเนี่ยแตะอย่างนี้ด้วยเพื่ออะไรคะทำให้หน้าเราเนี่ยสวยสะดุ้งพุ่งได้นะคะ <laughs> หลังจากที่ปล่อยคลิปซากุระเร่งสีเร่งโตเร่งวุ้นไป วันนี้จะเดินทางนะคะ เราก็ใช้ทุกวันของเราให้มีค่ามากที่สุด เพราะอะไรคนดูก็รอเราอยู่เรื่อยๆ มาดามแพมเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนสวย และเป็นที่ต้องการของสังคม บนโลกนี้ยิ่งดูมาดามแพมก็คือยิ่งสวยนะคะ น้องคนหนึงบอกว่ามาดามแพมครับผัวหนูถามแล้วค่ะเมื่อไหร่มาดามแพมจะลงคลิปใหม่ สรุปผัวดูหรือน้องดูคะหนูดูพร้อมผัวค่ะ เปิดจอใหญ่เลยค่ะ ดูกันทั้งบ้านเลยค่ะ นั่งดูกันเหมือนละครช่องเจ็ดเลยค่ะ คุณพระ <laughs> นะคะและใช้พับของอาจารย์ฟุ้งนะคะ เกลี่ยด้วยการกดไปค่ะ ย้ำบริเวณตรงที่ว่าเราต้องการให้สว่างนะคะ อ่าดูไปอย่างนี้อืมเห็นไหมเนียนเลยนะคะ พับดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ แล้วก็แต่งหน้าดีก็มีผัวเลยเช่นเดียวกันค่ะ ตามนั้นนะคะ เพราะอะไรคะ มาดามแพมมีผัวได้ <laughs> คุณก็มีได้ แต่มึงต้องแต่งหน้าให้สวยก่อนนะอืมและถ้าใครเนี่ยมีปัญหาเรื่องหน้าเหี่ยวเหมือนข้อศอกหมาเหมือนมาดามแพมนะคะ กูก็ไม่ต้องเทียบอะไรละค่ะ เทียบกับข้อศอกหมาค่ะ เพราะมาดามแพมก็หน้าเหี่ยวเหมือนข้อศอกหมานะคะ ถ้าไม่มีหมอโทนี่ช่วย วันนี้เรามาใช้แป้งรอราดท เซนนะคะ ซึ่งหลายคนบอกว่าทำไมมาดามแพมแต่งหน้าหนาจังเลยอะค่ะ หนู happy กับการแต่งหน้าหนาๆของมาดามแพมเลยค่ะ มึงก็ดูแล้วก็ตัดสินใจใช้ในสิ่งที่มึงชอบแล้วกันค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดู แต่ถ้าไม่ดูมึงก็เปิดทิ้งไว้เฉยๆแล้วฟังแต่เสียงก็ได้ นะคะลูก เราแนะนำให้ใช้แป้งฝุ่นเพราะอะไรคะ หลายคนที่มีปัญหาหน้าเหี่ยวนะคะ คุณสามารถใช้แป้งฝุ่นเนี่ยกดลงไปก่อนนะคะ กดลงไปแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยร้อนขนาดนี้เนี่ยมาดามแพมขาหน้ามันจะชอบ crack หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าใครที่กลัวหน้าเหี่ยวแล้วไม่ได้ทาแป้งทับ ซึ่งรองพื้นไม่ได้เซ็ตตัวอะไรเลย ซึ่งหมายความว่าอะไรงอกนั่นเองชะนีส่วนใหญ่จะคิดว่าใสๆค่ะผู้ชายไม่ชอบแต่งหน้าโบกโบกหนาๆค่ะ แล้วเป็นไงคะ มีผัวไหมก็ไม่มีค่ะ เอาตามตัดสินใจของตัวเองเลยค่ะ ถ้าบ้านมึงอะอยู่เทือกเขาแอลหรือว่าอยู่แถวชินชูกุตอนหน้าหนาวมึงแต่งไปเลยค่ะแต่งบางๆนะคะลูกเอาที่สบายใจเลยค่ะ แต่หน้ามึงไม่ไหม้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะอะไรคะ คุณแม่เปิดแอร์ให้อยู่ทั้งวันค่ะ สรุปอะไรคะน้องขายไอติมวอลค่ะอ่าตามนั้นไปนะคะ เราทาไปอย่างนี้แล้วพอเสร็จปุ๊บถ้าเรารู้สึกว่ามันหนาเกินไปเนี่ย เราใช้ทิชชู่เปียกซับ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 ได้นะคะ แต่หลายคนนะเราก็ไม่เข้าใจอ่ะบอกว่าแดดเนี่ยเมืองไทยร้อนมาก แต่จะให้ทาแป้งบางๆ ใสๆแต่ถามว่าจะเอาอยู่ทนทั้งวัน โจทย์ยากนะคะน้อง กูไม่ได้เป็นครูสอนแล้วกัน <laughs> นะคะ ส่วนใครที่เรียกมาดามแพมว่าอาจารย์แพมก็กราบขอบพระคุณจริงๆค่ะที่ให้เกียรติกันถึงณขนาดนี้เลยเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนกับเป็นครูออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าดิฉันสอนอยู่แบบการสื่อสารทางไกลสมัยเด็กไงเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุราษฎร์ธานีอาจารย์ก็ขี้เกียจสอนก็เปิดการสอนทางไกลให้ดูอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อจากนั้นค่ะ เรามาใช้แป้งแข็งของเจ้านางนะคะ เบอร์สอง หนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าเป็นของคนผิวขาวเหลือง แต่มาดามแพมผิวขาวเขียวก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า undertone เป็นสีเหลืองนะคะ ตบทับไปค่ะ มันจะได้แน่นจะได้ทนแล้วก็เป๊ะทั้งวัน confirm ตามนั้นนะกดกดกดไปค่ะ ยิ่งแน่นยิ่งดี เพราะอะไรคะ ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยบอกว่าหืมแม่หนูว่าเปิดแอร์ให้อยู่ทั้งวันค่ะ เพราะอะไรเพราะขายไอติมวอลแม่ไม่ได้กลัวหน้ามึงละลายหรอกแต่แม่กลัวไอติมละลาย แล้วก็จะไม่มีข้าวให้มึงกินนะคะลูกเอาเป็นว่าถ้าใครไม่ได้ขายไอติมวอลนะคะทานาไปเลยค่ะ <laughs> นะคะ อืมอืมโอเคปะหน้าเราจะได้สวยคือแบบว่าผิวน้องดีมากเลยโดนแดดหน้าก็ไม่เป็นอะไรเลยค่ะเพราะอะไรคะน้องหน้าด้านค่ะอืม เอาละค่ะและต่อจากนั้นนะคะ เรามาใช้แปรงที่มาดามแพมปลุกเสกค่ะ จงมีผัว จงผัวรักจงผัวหลง จงอร่อยที่สุด และจงเป๊ะที่สุดนะคะ นี่เลยค่ะ เราบอกไว้เลยว่าพู่กันของมาดามแพมดีที่สุด ส่วนน้องๆที่บอกว่ามาดามแพมคะอ๋อพอดีว่าสั่งซื้อได้ค่ะ สั่งซื้อได้ค่ะพอกูตอบปุ๊บอ๋อสั่งซื้อมาจากเลียบด่วนแล้วค่ะ ดีกว่าของมาดามแพมอีกไหมคะ บอกว่าซื้อของเขาดีจริง เพราะอะไร เพราะของเขาเนี่ยเป็นแม่หมาท้องเจ็ดเดือนตายทั้งกลมเออกูยอมก็ได้ดีกว่าของกูเรื่องของมึง <laughs> แล้วเราก็มากลับมาที่เครื่องสำอาง Revolution ใช้ยันลูกบวช บวชคนเดียวไม่พอบวชไปแล้วสามคนก็ยังไม่หมดนะคะ เรามาใช้ shading ของอันนี้กันนะคะ ด้วยการใช้สีน้ำตาล shading ค่ะ เราอยากจะเป็นชะนีขาดสารอาหารใช่ไหมคะ ดูดปากค่ะ อืม อะไรเกลือไว้เลยค่ะเกลือค่ะ ดีค่ะ สวยไหมสวยหน้าเล็กนิดเดียวเลยนะคะ ผัวกลับมาแล้ว ไปไหนมาคะ
ไปเก็บของในรถ
อ๋อ จะเอารถไปล้างพอดีเราจะไปญี่ปุ่นเนี่ย
เจอเสื้อในเมีย
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเธอเอาชู้ขึ้นเนี่ย จะทำยังไง ฉันว่าวางแผนไง ฉันก็บอกไปว่าเนี่ยของฉัน หรือว่าจะให้ฉันเยี่ยวใส่เบาะล่ะเหมือนหมาอะไรอย่างเงี้ย เอาปะล่ะ
เจอรองเท้าส้นสูงข้างเดียวของเธอด้วย
ก็เป็นซินเดอเรลล่า <laughs> จำลองเหตุการณ์ไงคุณ
เจอแบรนด์เจนยูที่เธอกินแล้วทิ้งไว้ในรถด้วย
อันนั้นนะคือกูสกปรกแล้วล่ะ <laughs> หลังจากนั้นค่ะเปลี่ยนไซส์เป็นไซส์อันนี้ค่ะ รู้สึกอายกับความสกปรกของตัวเองจังเลยแต่แคร์ไหมอืมไม่แคร์ <laughs> เพราะคนดูน่าจะชินแล้ว ปกติเนี่ยเราจะหายใจทางเหงือกนะคะ มีน้องคอมเมนต์มาบอกว่าแอเรียลเขาหายใจทางเหงือกนะคะมาดามแพมคุณพระจริงเหรอใครก็ได้บอกหน่อยแอเรียลหายใจทางไหนคุณคิดว่าไงอะหายใจทางเหงือกจริงปะ
หายใจทางจมูกเพราะมันมีดั้ง
โอ้ยมีดั้งแต่หายใจทางเหงือกหายใจอย่างนี้เหรอ อ๋ออย่างนี้เปล่าเออน่าจะอย่างนี้นะคะแต้มไปค่ะหลายคนก็บอกว่าถ้าเข้มไปเนี่ยโอ๊ยทำไมแต่งเข้มทุกคลิปเลยคะกลับไปดูคลิปเก่าๆบ้างนะคะเรามีทั้งเข้มทั้งอ่อนเลยค่ะแต่งหน้าพิไลเนี่ยแต่งหน้าดูอ่อนอ่อนแต่จริงๆทาเยอะมากนะคะก็เลือกดูแบบที่ชอบที่ชอบนะคะอืมอ่าหลายคนก็มักจะบอกว่ามาดามแพมคะช่วยรีวิวของนั่นของนี่ของโน่นของนั่นโถคุณพระช่วยดูก็ดูแค่รอบเดียวน้องคะถ้าอย่างน้อยนะถ้าเกิดว่าน้องรักมาดามแพมจริงนะคะน้องช่วยดูมาดามแพมไม่ต่ำกว่าสี่รอบต่อหนึ่งคลิปนะคะเพราะว่ามันจะได้เป็นเงินเป็นทองให้แบบว่ามาดามแพมเนี่ยมีตังไปซื้อเครื่องสำอางบ้ <laughs> บางคน request ของมาเยอะมากเลยอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะค่ะเอาเป็นว่าไปดูให้ครบทุกคลิป เออ ต่อจากนั้นนะคะ เราใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ปลายเล็กกระทัดรัดค่ะ เขียนไปค่ะ ถามว่ามาดามแพมคะ มาดามแพมเนี่ย เขียนคิ้วหนาขนาดนี้เนี่ย แต่งหน้าเยอะขนาดนี้ก็สำอางไม่หมดเหรอคะ หมดค่ะ เราจะซื้อดินสอเขียนคิ้วเนี่ย อันไหนชอบเนี่ยซื้อไว้ทิ้งสองสามอันเลยค่ะ บางทีเนี่ยเล่นไปเล่นมาผัวแอบแต่งตอนคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้ หมดเร็วๆเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ หรือบางทีเนี่ยอีถั่วดำก็ไปเล่นค่ะ ถามว่าอยู่ไหนคะ โน่อยู่ใต้ตู้เย็น หาไม่เจอ ถามเรื่องของเรื่องหมดหรือเปล่าอืมไม่เคยหมด <laughs> นะคะ ตามนั้นอ่ะเราก็ใช้แต้มเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ หางคิ้วขอดำๆนิดนึงนะคะดำยังไงคะดำไม่เท่ากับขาหนีบของน้องอะค่ะอืม เรามาใช้คิ้วที่เป็นโทนสีน้ำตาลบริเวณหัวคิ้วนะคะ คิ้วหนูจะต้องดำเท่าขาหนีบเลยเหรอคะ ถ้าขาหนีบหนูดำอ่ะหนูก็จะแบบว่าทาอะไรก็ได้ให้มันดำๆเท่าขาหนีบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าขาหนีบไม่ดำค่ะ น้องก็ทาคิ้วสีตามตามขาหนีบหนูไปอะค่ะ เอาประมาณนั้นละกันค่ะ เรามีปัญหากับการที่ว่าหลายคนถามว่าหนูจะมีปัญหากับการเลือก shading มากเลยอะค่ะมาดามมาดามคะหนูจะเลือก shading ยังไงดีคะน้องคะน้องเอาขาพาดกับโต๊ะเลยค่ะ แล้วก้มไปดูหว่างขาค่ะ ขาหนีบน้องสีอะไรใช้ shading สีอันนั้นนะคะ มันจะเข้มกว่าสีผิวเรา สองถึงสาม เบอร์ค่ะ แต่ถ้าขาหนีบน้องสีชมพู น้องก็ shading สีชมพูไปเลยค่ะ อันนี้เนี่ยมาดามแพมเนี่ยมีก้าวก่ายซึ่งกันและกันนะคะ เอาแบบไหนก็ที่ชอบที่ชอบไปเลยค่ะ บางทีเนี่ยกูเลือกให้เนี่ยบอกว่าดำไปค่ะ แต่พอดำไปเนี่ยพอเอาแบบที่เลือกมาเสร็จปุ๊บ มาดามแพมคะทาแล้วไม่เห็นเลยอะค่ะ แล้วมึงจะเอายังไง น้องคะได้โปรดเถอะค่ะ แต้มไปนะคะ สีอ่อนหัวคิ้ว สีเข้มหางคิ้วค่ะอืมอ่าเอาละค่ะและต่อจากนั้นเนี่ยเราจะทำคิ้วแบบว่าให้ออกดอกอุยแล้วก็ soft อย่างไรคะ นี่เลยค่ะ อันนี้แฟนคลับซื้อมาให้อ่ะ อันนี้เอ่อมอบราวนะคะ อ่านผิดอ่านถูกหรือเปล่าวะเป็นคนที่โง่ภาษาอังกฤษนะคะ เราก็ใช้อยู่บ่อยๆนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เรารู้สึกว่า happy มากๆกับการใช้นะคะอ่ะปัดไปค่ะ ปัดให้ขนตั้งๆนะคะ เราขยี้ละค่ะ แล้วก็ให้ขนคิ้วตั้งๆนะคะ นี่แฟนคลับส่งมาให้หอมมากๆเลยมาดามแพมกอดทุกคืนเลยนะคะ หน้ากล่องเขียนว่าคุณปราณีส่งมาให้นะคะ เฮ้ยหอมมากเลยนะคะ นอนกอดทุกคืนเลยนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ย anti อีถั่วดำอยู่นะคะถั่วดำไม่ให้กอดอะเราไม่ happy เลยอะเราโกรธมากนะ แอบโมโหไงแต่ช่างแม่งมันนะคะ แต่เรามีของนี่เลยค่ะน่ารักน่ารักจากแฟนคลับนะคะ คุณปราณีขอบคุณนะคะ ไม่รู้คุณพี่หรือคุณน้องหรือใครก็แล้วแต่ที่ส่งมาให้หอมมากอืมเราก็รู้สึก happy นะ แล้วก็ดีใจมากที่แบบว่า เฮ้ยแฟนคลับเราอะน่ารัก เพราะอะไรคะ เห็นว่าเออ เราต้องใช้นู่นใช้นี่นั่นนี่โน่นนะคะ แต่เราก็จะ vlog เข้าการขายของค่ะอ้าวไม่เกี่ยวนะคะ เรา happy แวะมาดูก็ดีใจแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะลิปสติกจาก Revolution ค่ะ ถามว่ามันเป็น matte ไหม ก็ไม่เชิงว่า matte เลยทีเดียว แต่ว่ามันจะเป็นเนื้อ gloss เบาๆด้วยผสมนะคะ เรามาใช้เป็น base ทาตาและปัดแก้มค่ะ เพราะว่าอะไรคะช่วงนี้เหงื่อออกเยอะพอเหงื่อออกเยอะปุ๊บเนี่ยหน้าของเราที่ด้านๆเนี่ยก็ทำให้เครื่องสำอาง เกาะนะคะ ก็เราจะมาใช้ตัวนี้กันซึ่งเฮ้ยราคาก็กำลังดี ไม่แรงมากจนเกินไป สามารถจับต้องได้นะคะ สองร้อย สามร้อย ก็สวยได้ บางตัวเนี่ยลดราคาเนี่ยราคาเบาๆมากเลย ก็ไปดูตาม EVEANDBOY นะคะ หรือร้านขายสมเครื่องสำอางเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับเครื่องสำอาง Revolution นะคะ อ่านใหม่ค่ะ Revolution ค่ะ ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าซื้อตามมาดามไม่ทันแล้วค่ะ ดูอย่างเดียวเพื่อความบันเทิงก็ได้ ไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ถ้าอยากได้ก็จัดไปค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ของมันต้องมีค่ะ เหมือนผัวก็เหมือนกันค่ะ ก็ต้องมีค่ะ อ่ะ แตะไปนะคะ อ่ะ จิ้ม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 ไปค่ะ ให้มันหนืดหนืดนิดนึง เพราะเราจะได้ทาแล้วก็ติดทนนะคะ อ่ะ ตามนี้ อืม เราจะมาปัดแก้มด้วยถาดวุ้นเส้น เอ้ยไม่ใช่ นมชั้นของเรนูกันนะคะ ด้วยการปัดสีส้มค่ะ ทับไปนะคะ บนสีนูดที่เราทาไปเมื่อสักครู่นี้ เราก็จะได้เฉดสีที่สวยฉ่ำมากขึ้นนะคะ แต่แตะไปก่อนแล้วค่อยขยี้นะคะ ถ้ารู้สึกเข้มเนี่ยก็เอาแป้งทับไป ดูดิ นี่นะคะ คือทริคที่แบบว่าทำให้น้องเนี่ยอยู่ทนอยู่นานทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีนะคะ สามวันทีค่อยล้างหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่อยากเลยค่ะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเทรนสีส้มเนี่ยมันกำลังมาแรง เราก็เลยใช้สีส้มเนี่ยทาไปด้วยเราจะได้ไม่เอานะคะ อืมเอาละค่ะ และหลังจากนั้นก็ถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยนี่เลยค่ะ นี่นี่นี่แพ็กเกจสวยค่ะ วุ้งวิงวุ้งวิงอ่ะให้ดูใกล้ๆอ่า เฮ้ย มันเป็นน้ำแล้วก็แบบว่ามีกากเพชรวุ้งวิงวุ้งวิงนะคะ อันนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการหนีตามผู้ชายนะคะ ถ้าขึ้นเครื่องเนี่ยเราอาจจะโดนจับว่า เฮ้ย เราพกน้ำขึ้นเครื่องก็ได้ <laughs> เราอาจจะโดนทิ้งทั้งถาดหรือเปล่า เอาเป็นว่าใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางแล้วโหลดใต้เครื่องนะคะ เรามาลองใช้กันเลยค่ะ เราเริ่มต้นด้วยการใช้สีน้ำตาล อ่ะตัวนี้อืม นะคะ แล้วปัดไปบริเวณหางตาค่ะอ่าใช้พู่กันที่อยู่ในเซตนะคะ ถามว่าอันนี้เนี่ยดีมากเลย เพราะไม่มีพู่กันมาให้ เพราะว่าเราจะได้ขายของนะคะ <laughs> เหลวจังเลยมาดามแพม แตะไปนะคะ แล้วก็งัดเบ้าค่ะ อ่า โค้งไปเลยค่ะ ตามเง้าลูกตาของคุณที่มีอะค่ะ หลายคนบอกว่าทาไปไม่เห็นเลยอะค่ะมาดามแพม เออ ก็เรื่องของมึงค่ะ บอกแล้วไอ้ทาสูงกว่าชั้นพับตา นี่ทาจริงอยู่นี่เนี่ยชั้นตาจริงอยู่นี่ นี่ทาสูงเลยค่ะ จับกะโหลกค่ะ มีกะโหลกหรือเปล่าคะ หรือว่าหน้าบวมจะไม่มีกะโหลกแล้วนะคะ เรางัดให้สูงขึ้นนิดนึง อ่า แล้วก็ปัดให้โค้งค่ะ ฉ่ำๆไปอย่างนี้นะ อ่า เราจะมีความแบบว่าสายฝอเบาๆ สายหรี่ปนด้วยนะคะ อ่า ตาล่างด้วยค่ะ การทาลิปสติกเมื่อกี้เนี่ยมันทำให้แบบว่าเครื่องสำอางเนี่ยติดทนนะคะ ในฤดูร้อนบ้านเราเนี่ยใครเหงื่อแตกมาก ใครเหงื่อชุ่มก็ทำตามนี้นะ อืม เอาละค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ด้วยความที่เราอาจจะกลัวเข้มหรือว่ากลัวดำเกินไปเนี่ย เราเอาสีส้มจากถาดไหนก็ได้นะคะ แตะไปเลยค่ะ ถามว่าเอามาทาแก้มหรือเปล่าคะ เปล่าค่ะ เอามาทาตาค่ะ ฟาดไปที่หางตาค่ะ อ่า ฟาดไปอย่างนี้นะคะ ให้มีความฟุ้งฟิ้งแบบว่า เฮ้ย เป็นชะนีเกาหลีตาบวมนิดนึง อ่า เฮ้ย ร้องไห้ตาช้ำผัวทิ้ง อะไรอย่างนี้แต่ชีวิตจริงผัวรักโมก ทาไปค่ะ จะได้ blend สีแบบว่าให้มีความสดใสขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะสีส้มกับสีม่วงเนี่ยมันรวมกันแล้วมันสวยมากใครบอกมาดามแพมคะอืมกูคิดไปเองอืมตามนั้นนะมาดามแพมคะตาหนึ่งเนี่ยต้องใช้ครบทุกสีเลยหรือเปล่าคะเรื่องของมึงเลยค่ะเอาที่สบายใจ นะคะทาไปที่เปลือกตาค่ะแนะนำว่าที่เงาเงาเนี่ยทาไปที่เปลือกตานะคะอย่าทาทั้งลูกตาเพราะว่ามันจะทำให้เราดูตาบวมจนเกินไปนะคะปัดไปปัดไป เนี่ยตาเราก็เป็นเงินเป็นทองสวยเหมือนตัวเงินตัวทองเลยค่ะมาดามแพมนี่ชมปะเนี่ย <laughs> เอาละค่ะและต่อจากนั้นนะเราจะมาเพิ่มความเก๋ด้วยการใช้สีม่วงอมผู้ชายอ่าซึ่งมันเป็นเบสทาตาเป็นสีม่วงสว่างสว่างเวอร์นะคะอันนี้ของอะไรวะ เออ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะอาทาไปค่ะทาไปบริเวณหัวตาค่ะเพื่อที่ว่าอะไรมันจะได้แบบว่าเฮ้ยมีความสว่างนิดนึงถ้าเกิดว่าตาเรามืดไปเลยเนี่ยมันจะไม่สวยนะฮะอ่าทาไปทาไปแต้มไปที่หัวตาให้มีสีม่วงๆนิดนึงนะคะม่วงร่อยนะคะม่วงอะไรหวานที่สุดก็ม่วงอันนี้ละค่ะหวานที่สุดค่ะเพราะอะไรคะใกล้บูดแล้วใช้มาปีกว่าๆแล้วนะคะยังไม่ได้ทิ้งเลยถามว่าใกล้หมดอายุหรือยังอาจจะหมดอายุไปแล้วแต่เรายังใช้อยู่นะคะเฮ้ยเอาจริงๆเครื่องสำอางหลายคนถามว่ามาดามแพมคะมีอายุเท่าไหร่คะสองปีสามปีสี่ปีห้าปีถ้ามึงเก็บดีๆไม่ขึ้นราก็ยังไม่เสียค่ะจบข่าวนะคะหรือว่าสีไม่ผิดเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม เอาละและหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้สีม่วงนี่สีนี้นะคะทาทับไปถ้าใครชอบสว่างก็ใช้สีนี้นะคะอ่ะเราใช้ทั้งสองสีเลยดีกว่าสีนี้เราจะมาแต้มบริเวณหัวตานะคะให้มีความแบบว่าเข้มๆนิดนึงอ่ะก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะมี layer แล้วพอหลังจากนั้นค่ะใช้สีนี้อ่ะแต้มบริเวณหัวตาค่ะให้ดูตาแบบว่าเฮ้ยดู bright ๆตาเราจะได้แบบเฮ้ยม่วงอะไรหวานที่สุดนะคะก็แวะชิมก่อนได้นะคะคุณวิทย์คะ
จ๋า
ชิมไหมคะ
ไม่ชิม
เอองั้นก็อ้วกออกมาอืม
ซื้อกลับบ้านเลย
อ๋อซื้อกลับบ้านเลยเหรออันนี้มีขายค่ะแถมให้ฟรีอ่ะและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้สีดำชุดใหญ่ไฟกระพริบของเราจิกบริเวณหางตาเบาๆค่ะถ้าใครแบบว่าชอบแบบไม่เยอะนะแค่นี้สวยแล้วนะเพราะอะไรคะมาดามแพมเป็นคนสวยค่ะเพราะไม่สวยจริงไม่มีผัวนะคะหลายคนก็จะบอกว่าฮะหัวเราะมาดามแพมเนี่ยนะมีผัวด้วยโถน้องคะสงสารพี่บ้างเถอะทำไมชอบว่ากันจังเลยเอาสีดำจิกแค่หางตานะคะแล้วก็เหวี่ยงออกมาค่ะเราจะได้ดูตาเรียวๆยาวนะคะอย่างนี้น้องอ่ะมีคอมเมนต์มาบอกคอมเมนต์หนึ่งอ่ะวันนั้นน่ะแอบเคืองเบาๆนะหน้าอย่างเงี้ยนะมีผัวด้วยแหมที่แม่น้องอ่ะยังมีผัวได้เลยอ่ะแล้วพี่อ่ะทำไมจะมีผัวไม่ได้ล่ะคะน้องคะสงสารพี่เถอะค่ะน้องอ่ะ ลายนะเนี่ยแม่น้องยังมีผัวได้เลยพี่ก็มีได้นะคะ <laughs> ถ้าแม่น้องไม่มีผัวไม่มีน้องเกิดมาแล้วค่ะอืมอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนเกี่ยวกับการเขียนอายไลเนอร์อย่างไรให้สวยนะคะ หลายคนก็มีปัญหาบอกว่าตาตกเหมือนคนผัวทิ้งเลยค่ะ ทั้งที่ผัวยังนั่งอยู่ที่บ้าน ดังนั้นมาดามแพมจะมาสอนนะคะ วิธีง่าย ๆค่ะ ดูนะคะ เริ่มจากว่าเนี่ยหางตาหนูไม่อยากจะตกเลยค่ะ อยากจะเขียนให้ชี้ขึ้นอ่าตวัดจากหางตาล่างขึ้นมา สี่สิบห้า องศาเห็นไหมจะมีรอย mark แล้วพอหลังจากนั้นค่ะ ลากขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ เขียนไปกับชิดแนวขอบตาก่อนอ่าจะหนาหรือจะบางก็แล้วแต่ค่ะ เขียนบางๆไว้ก่อนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวชิบหายแล้วมันจะแก้ยากนะคะ นี่คือเหตุผลของการทาบางๆก่อนนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ลากต่อไปจากเส้นเมื่อกี้เลยค่ะอ่าให้หางตาจิกๆนิดนึง แต่เราไม่ชี้กันเกินไปนะคะ ถ้าชี้เยอะกว่านี้เนี่ยไม่ได้เล่นงิ้วนะคะก็คิดว่าเป็นตีนกาค่ะ ตามนั้นนะคะ น้องเลือกเอา ตอนนี้เนี่ยพี่ขอเป็นแค่ตีนลูกเจี๊ยบพอนะคะ ตีนกาอย่ามายุ่งอืม เอาล่ะวันนี้เราจะมาเพิ่มเลเวลความสวยกันนิดนึง เพราะเรารู้สึกว่าการแต่งหน้าในครั้งนี้ยังไม่มีออร่า ดังนั้นเราจะมาใช้สีส้มไฟไหม้ฟาดไปที่พวงแก้มนะคะ ยิ้มค่ะ แล้วปัดไปที่พวงแก้มค่ะ อืม <laughs> ส้มพอไหมล่ะมึง <laughs> ขยี้วนไปค่ะ เราจะรู้สึกได้เลยถึงความส้มที่เปรี้ยวเยี่ยวราดมากที่สุดค่ะ ออร่าไหม ปิดไฟสิสะท้อนแสงเลย เอาล่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะ ด้วยความรู้สึกสัมผัสว่าเฮ้ยพอปัดแก้มปัดขนตาแล้ว เราจะรู้สึกว่าสวยมาก ดังนั้นเราจะมาติดนี่เลยค่ะ ขนตาแม่หมาตายทั้งกลม <laughs> เขายี่ห้อชิชินะคะ ซึ่งมีความแบบว่าเลเวลสูงมาก ตอนนี้เนี่ยเราจะพูดถึงความสวยของขนตาเราและใบหน้าของเราเราจะพูดธรรมดาไม่ได้ อาจจะพูดแค่ว่าสวยเหรอ มันยังไม่เทียบเท่าเรามาลองติดขนตาค่ะ อืมสีม่วงอะสวยมากอ๋อแตะไปปุ๊บเราจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยสัมผัสได้ถึงความสวยค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มสายตายาวค่ะ อ่าแตะไปติดเด้งๆนิดนึงเฮ้ยสวยอะสวยธรรมดาไม่ได้ ดูฟังเลเวลจากเสียงนะคะ สวย เพียงพอไหม ไม่พอค่ะ เอาต่อค่ะ เยอะไปแล้ว อืม สวยแบบว่าพูดไม่ได้เลยอะสวยแบบว่าติดตาตาตึงมากอะค่ะก้าวมันตึงอยู่ที่ตาค่ะ ดูสิ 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 สวยไหม สวย เออ ใครชม อืม เปล่าคิดไปเอง ชมเอง สวยเอง อืม มีความสุขไหม มีความสุขมากนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ ใครด่าไม่สวยเดี๋ยวพี่ไปตบให้ค่ะ ใครบอกน้องไม่สวย พี่ตามไปตบให้ค่ะ บอกมัน บอกชื่อ เลขที่อยู่บ้านมัน เดี๋ยวพี่ไปเผาบ้านมันให้ มึงไปประกันตัวกูด้วย อืม <laughs> เอาล่ะและทริคของความทนและเลเวลที่แบบว่ามาดามแพมชอบทาลิปสติกก็คือว่านี่เลยค่ะ เราใช้ลิปสติกเนื้อ matte ทาไปก่อนทั่วขอบปากค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยใช้แบบเป็นแท่งอันเมื่อกี้เนี่ยอืมเราจะทาสีนี้ทับจ้า ใครที่มีปัญหาปากคล้ำปากดำทาลิปสติกสีนูดนี่ใช้ได้จ้ะอืมของอะไร Revolution กันอืม เฮ้ยทาสีน้ำตาลก็สวยแล้วอะ เฮ้ยแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ ไม่ได้แต่เราจะลองของใหม่ไงเราใช้ Revolution เท่านั้น อืม ทาไปอย่างนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบที่ว่าเข้มมากอ่ะเราก็ทาไปอย่างนี้ก่อนอ่ะแล้วหลังจากนั้นค่ะเรามาใช้พู่กันทาลิปสติกแตะไปค่ะกับพู่กันแล้วก็ทาทับไปเลยแล้วเราจะบอกได้เลยว่าสีนี้มันสวยมาก แล้วใครที่มีปัญหาอากแห้งนะคะทาอย่างนี้เนี่ยให้แห้งค่ะ อืมบางคนไงบอกว่าแต่งหน้ายังไงไม่ให้เยอะเกินไอให้น้อยเกินไออย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นแต่น้องคะใครไม่ปากดำเหมือนกูมึงไม่รู้หรอก <laughs> นะคะ หืมโทนม่วงในชีวิตประจำวันแล้วถ้าเพิ่มความเก๋ได้นะทำอะไรรู้ปะเอาอายแชโดว์แหละเมื่อกี้เนี่ยสีส้มๆนะคะแตะไปที่ขอบปากได้เลยค่ะโดยใช้นิ้วถูๆค่ะนี่ เพิ่มความเก๋ได้อีกนะจ๊ะ ความสวยอ่ะหยุดเราไม่ได้หรอกเพราะอะไรเราตายก่อน <laughs> ทาอย่างนี้อ่า ก็จะได้สีเฉดใหม่นะจ๊ะ เฮ้ยสวยอ่ะตายแล้วเมียคุณวิทย์เขาสวยมากจริงๆเลยนะมิน่าละผัวเขาหวง <laughs> อ่าแล้วหลังจากนั้นนะคะหลายคนก็ถามว่าควรจะใส่ไฮไลท์ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยมึงร้อนขนาดนี้สี่สิบองศาเนี่ยไม่ต้องนะคะทาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เมือกค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เราจะมาสนองตัณหาให้คุณค่ะด้วยนี่ค่ะ Girl Best Friend ใครเป็นเพื่อนมึงฮะใครใครเป็นเพื่อนมึง Girl Best Friend แหมเพิ่งมาเจอหน้ากูแป๊บเดียวบอกเป็น Best Friend <laughs> อันนี้ก็ของ Revolution เหมือนกันค่ะเรามาดูกันนะคะเราจะใช้สีอ่อนค่ะนี่นะคะใช้นิ้วถูนะคะใช้นิ้วชี้นะคะหรือว่าหัวแม่ตีนก็ได้ค่ะวาดไปเลยค่ะปัดปืดไปเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นค่ะเกลี่ยเบาๆอ่าเกลี่ยให้เขารู้ไปว่ากูทาไฮไลท์เออปาดไปค่ะอืมไม่ต้องกลัวเยอะค่ะแต่งไปก่อนเดี๋ยวก็อ่อนเองค่ะเพราะอะไรคะยืนอยู่ป้ายรถเมล์ห้านาทีปุ๊บหน้าเมือกเหมือนไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะแกนจมูกต้องมาเอแคร์ก็เอแคร์หนังปลาทูก็หนังปลาทูเถอะเจอหนังปลาตีนเข้าไป <laughs> เป็นไงล่ะเออดุ้งพอไหมไม่น่าจะรอดว่ะแป๊บหนึ่งนะขอเอาพับเกลี่ยๆนิดนึงเฮ้ยแบรนด์นี้ทำไมสะดุ้งได้ใจขนาดนี้เนี่ยเอออ่ะเกลี่ยๆเกลี่ยๆนิดนึงค่ะบางทีไงกลัวไม่ดุ้งไงสวยสะดุ้งพุ่งสู่เมนค่ะหน้าผากเราไม่อยากจะให้เงามากไงเพราะเราหน้าผากเถิกละอ่ะ โอ้โหเฮ้ย girl best friend จริงว่ะถ้าไม่เป็น friend เนี่ยไม่บอกเลยนะว่ามันดุ้งขนาดนี้ เออลดอยู่ได้โอเคให้ผ่าน Girl Best Friend อืม Revolution ไปลองเลือกดูตลับเพชรจ้ามีเป็นดาวมีเป็นเพชรนะมีสองเฉดสีนะคะใครเพื่อนมึงก็กูเนี่ยแหละอืม <laughs> โอ้ยแต่ก่อนออกจากบ้านเนี่ยเราไม่มั่นใจเลยค่ะหัวยังล้านอยู่เลยนะคะเรามาใช้ Hair Shadow ค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทค่ะเรามาสู่ช่วงเวทนา marketing อ้าวอีผี เร็วมาก คนที่สั่งแล้วไม่ซื้อ คืออะไรมึงไปบอกว่ามึงซื้ออะไรผ่าน เฟซบุ๊ก แล้วมึงมาสั่งกับกูทำไมอี <laughs> ไม่ซื้อไม่ว่า แต่อย่ามาสั่งจองของกูเหลือเต็มบ้านเลยมึงเข้าใจไหมกูต้องการขายหมด แต่นี่ขำมากเลยมีพี่คนหนึ่งถามว่าพี่ซื้อไปครึ่งโหลเอ้ยพี่ซื้อไปโหลหนึ่งแล้วพี่จะผ่านตมได้ไหมคะแนะนำว่าไม่ไม่ควรเกินหนึ่งโหลนะคะถ้าเกิดว่าเกินไปสองโหลสามโหลอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาคิดว่าจะทำเป็นการค้าจะโดนภาษีนะคะเพราะว่ามันเป็นการสุ่มตรวจนะคะเอาเป็นว่าถ้าซื้อไปก็ซื้อไปครั้งละโหลก็พอแต่บังเอิญพี่มีผัวฝรั่งอะค่ะพี่คะไม่ต้องอวดค่ะอิจฉา เห็นไหมล่ะคะ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วโทนม่วงแบบง่ายๆที่คุณสามารถทำเองได้และสวยเองได้ที่บ้าน มาดามแพมสวยได้คุณก็ต้องสวยได้ ความม่วง <laughs> เปรี้ยวได้เข็ดฟันได้ หวานก็ได้ ลึกลับซับซ้อนก็ยังได้ ลองทำดูที่บ้านนะคะ สวยอินเทรนด์แบบม่วงๆ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รักทุกคนจริงๆนะคะ และใครอยากได้ Revolution นะคะ ตามหากันเลยค่ะ ร้าน EVEANDBOY ในห้างสรรพสินค้าหรือที่ไหนก็แล้วแต่ซื้อออนไลน์ก็มีนะคะ ไปตามหากันดูนะอืม